Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up.
สวัสดีครับ พี่ๆน้าๆนะครับ นักตกปลานะครับทุกท่านนะครับผม พบกับทางช่องคุณเดชฟิชชิ่งนะครับผมช่องตกปลาบ้านๆนะครับ วันนี้นะครับจะพาพี่ๆน้าๆนะครับ ไป ออกหมายธรรมชาติกันนะครับผม ตอนนี้เวลาก็ประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะครับผม เราก็จะออกเดินทางกันนะครับ วันนี้ไปคนเดียวครับวันนี้ อากาศก็ ครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะครับ อ่าไม่รู้ว่าจะตก ตอนไหนนะครับ <laughs> แต่ก็ไม่ได้ออกหมายนานแล้วครับ วันนี้ยังไงก็ต้องออกนะครับ ผมไม่ได้ทำคลิปให้ พี่ๆน้าๆนะครับ น้องๆนะครับที่ชื่นชอบนะครับ ในการตกปลาได้รับชมกันนะครับ เพื่อความสนุกนะครับเป็นเกมกีฬาอย่างหนึ่งนะครับ ได้ ผ่อนคลายนะครับ หลังจากทำงานมา เครียดเครียดกับการทำงานนะครับผม ได้ไปนั่งจ้องทุ่นก็ได้ สัมผัสกับธรรมชาติครับผม วันนี้ก็จะไปตกเป็นชิงหลิวนะครับผม ก็ คอยติดตามรับชมกันครับผมโอเคครับเราก็จะเดินทางกันครับผม เจอกันในคลิปครับ อ๋อสวัสดีครับพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับผม เราก็ได้มาถึงหมายกันแล้วนะครับ เป็นหมายคลองท่าข้ามนะครับรอยต่อ รอยต่อคลองท่าข้าม ช่วงเช้าเราจะโยนตะกร้อหน้าดินก่อนนะครับพอบ่ายๆปลาเริ่มเข้าฝั่งเราจะ ตกชิงหลิวนะครับ ก็มาคอยติดตามดูครับว่าจะมีตัวได้กลับไปทำกับข้าวหรือเปล่านะครับ <laughs> หรืออาจจะ ได้กินแห้วนะครับวันนี้นะครับผมเพราะหมายนี้เคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนั้นปลาไม่ไม่กินเลยนะครับผม วันนี้มาแก้มือนะครับหลังจากไม่ออกหมายมาเดือนกว่าแล้วนะครับ ก็ มาติดตามรับชมกันเลยครับผมมาลุ้นไปพร้อมกันครับผม ก็อย่าลืมนะครับก่อนเข้ามาติดตามมารับชมก็อย่าลืมนะครับกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับช่องคุณเดชฟิชชิ่งด้วยนะครับผมช่องตกปลาบ้านๆนะครับผม สวัสดีครับ โยนคันแรกก็โดนใบกล้วยซะแล้ว <laughs> เหมือนลางไม่ดีจะแห้วหรือเปล่าไม่รู้นะวันนี้ มารอบนั้นครับ ตอนที่มารอบนั้นครับ ตอนนั้น มี ฝูงปลาชะโดครับ สองสามฝูงอยู่ตรงกลาง ปลาเลยไม่กิน วันนี้ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่านะครับ ก็มาลองติดตามดูครับ ถ้าไม่อยู่ปลาอาจจะเข้าอยู่นะครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับ เป็น ลูกยอหมักนะครับผม เป็นสูตรลูกยอหมัก นี่หมักไว้เป็นปีแล้วนะครับ ก็ที่ ตกมาตลอดก็ใช้แต่สูตรลูกยอหมักนะครับ มาดูกันครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่า ขึ้นแล้วครับ ตอนนี้นะครับสิบโมงกว่าแล้ว เงียบมากนะครับผมน่าจะเป็นกับ น้ำเสียนะครับ น้ำยังไม่ดีนะครับขณะนี้ ปลาขึ้นแบบไม่กินเหยื่อนะครับ เราอาจจะต้องย้ายหมายนะครับ ไม่งั้นเราอาจจะได้กินแห้วนะครับวันนี้ อาจจะย้ายหมายไปตก หมายเก่าของเราข้างในนั่นนะครับในเรามีนะครับ มานั่งสักพักนะครับ พักหนึ่งนะครับ วัดได้นะครับ ผมก็ได้วัดสองสามครั้งนะครับ น่าจะเป็นกับน้ำนะครับ ทำให้ปลาไม่กินเหยื่อ ร้อนมากครับ ช่วงสักพักครับผมแล้วก็จะย้าย มามา ตากแห้งตากแห้ง นี่ เก็บแต้มก่อน เล็กก็เก็บเล็กครับผม มีแต่ไซส์นี้เลย ตากแห้ง <laughs> ดีกว่าไม่โดน ไปตากแห้งไปตากแห้ง โอ้โห เกิน เฮ้ย เผลอทุกที แล้ว มาแล้วไซส์งามๆ รอตั้งนาน ไป มีอารมณ์เสีย อ้าว ไซส์ตากไซส์ตากแดด อ่าตกน้ำทำ ไซส์ตากแห้งครับผม ยังไงก็มาแล้วก็ต้องเก็บทุกแต้มเก็บทุกเม็ดครับ เล็กจัดก็ปล่อย โอ้โห ใสงามเลยตัวนี้ <laughs> ทุ่นถอนเลยตัวนี้ ครับนานาก็วันนี้ หมายสองก็ถือว่าได้อยู่ครับ แต่ว่าเป็นปลานิลไซส์เล็กนะครับผมสำหรับหมายแรกนั้น น้ำเสีย ปลาไม่กินเบ็ดนะครับผม ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยว มารับชมนะครับว่า ได้ปลาอะไรบ้างนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับช่องคุณเดชฟิชชิ่งด้วยนะครับผมเพื่อ จะมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผม โอเคครับ ไปรับชมเลยครับว่าได้ปลาอะไรบ้างครับผม เป็น ปลานิลนะครับผม แต่ว่าจะมีแต่ไซส์ ประมาณสามนิ้วนะครับผม พอได้ตากแดดครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ไม่ประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับผมเพราะว่า ทั้งน้ำเสียนะครับ แล้วก็มีคนลงขายตอนเช้านะครับผมนี่ครับ หมายนะครับปลาขึ้นช่วงเย็นนะครับผมแต่ก็หมดเวลาพอดีต้องกลับบ้านแล้วครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ๆน้าๆด้วยนะครับผม อย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับ ช่องตกปลานะครับ เล็กๆ ช่องบ้านๆด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ